สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ มา ครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย <coughs> มา วันนี้ผมก็ จะมา ทำ เซต ชิโนบินะครับ E Special ชิโนบิแลนั่นเองนะครับ มาเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวเช็ค กำลังตื่นนะเนี่ย มา อาจจะช้าหน่อยนะจ๊ะ E+5 เลยเนาะ มา E+5 นะจ๊ะ ฮึบ เก็บก่อนหลบ โอ้ย เย็ด นี่ อุ้ย นี่ ฮ่าฮ่า อีชิโนบินะครับก็ จะมี เขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นคือ ไม่ใช่อีนะเซต จุดเด่นคือ มีหมวกนี่เอง <laughs> ง่ายๆเลยนะครับมีหมวกแล้วก็ อีของเขานั่นก็ จะไม่เหมือนใครตรงที่ว่า อย่างนี้นะครับกระโดดขึ้นไปแล้วก็จะมี ดาบแทงลงมานั่นเองนะครับ ความกว้าง <laughs> เจ็ดเม ความกว้างของชิโนบินะครับก็ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ กว้างใช้ได้เลยนะครับ กว้างมากนะครับ ถ้า คิดเปอร์เซ็นต์แล้วชิโนบิกับมังกี้นะ ผมคิดว่า มังกี้น่าจะ อีง่ายกว่านะ เอ้าไม่หมดด้วย ถ้ากาดีๆก็ น่าจะหมดอยู่นะครับ ต่อนะครับความกว้างของชิโนบิก็น่าจะสู้ มังกี้ได้อยู่นะครับแต่ ยังไงดี เปอร์เซ็นต์การโดน ผมว่ามังกี้น่าจะ โดนง่ายกว่าชิโนบิด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ จากที่ผมลงป้อมมานะมันก็ ไม่เข้าด้วย <laughs> บอกเลยนะครับ แล้วคนอื่นก็จับง่ายด้วยอีของมัน แล้วผมอีกาก็ไม่รู้ ทำเวลาได้ก็ ถือว่าโอเค เอ้า ไอ้ห่า นี่ ตีเบานะฮะ อีต่อเนื่องก็ถือว่าไวนะครับ ไวประมาณนึงก็ไม่ถือว่าเร็วมาก แต่ก็ อยู่ในขั้นที่ โอเคครับ ไว ปานกลางปานกลางแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะ กี่ครั้งตาย เยอะอยู่แหละ ว้า ใช้ได้ใช้ได้ โอ้บอสอีโอ้โหคิวด้วย เอ้าแพ้เขาตี อุ้ย ชอบ ยา โอ้โดนปืน ยา โอ้ กี่ครั้งไม่รู้ไม่ได้นับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับกับ2นาที30วิแล้วกัน2นาทีครึ่งนะครับกับการ ลงบอสซับนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะถือว่าไวอยู่ เราไปดูกันต่อว่า อีตัวตลกนั้น จะนานหรือไม่นะครับเราก็มาดูกัน นะถือว่าไวถือว่าไว เห็นไหมครับมันจับได้พอดีพอดี ล็อกเลย โอ้ เกือบ นะครับ แล้วก็จบกันที่23วินะครับ ถือว่าใช้ได้ไม่น่าเกลียด เรามาดูกันนะครับว่า สัดส่วนของแต่ละอย่าง เขาบวกอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อครบ3ส่วนก็ Critical Damage บวก6แล้วก็6ส่วนได้ HP 500 นะครับ แล้วถ้าครบ9ส่วนได้ Hit กับ Give Defense นะครับ อีก100เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ skill 1ระดับกับ E Special นะครับ นี่นะครับความแตกต่างกับเซตมังกี้ก็ อยู่ที่ มังกี้จะได้ SP กับ HP นะครับ ถ้าเราใส่มังกี้ปุ๊บนี่จะถึง 6,000 ทันทีเลยนะครับ แต่ชิโนบิจะได้ Defense มากกว่านะครับ2ตัวนี้2เซตนี้ก็ไม่ต่างอะไรมากนะครับ ที่ต่างกัน E ก็ต่างกัน <laughs> แต่รวมๆแล้วก็มังกี้ก็คงแพงกว่านะครับ ยังไงก็ขอฝากอีกคลิปหนึ่งนะครับ ยังเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมา ทำลงอีกเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ สุดท้ายล่าสุดนี้ก็ <laughs> เหมือนเดิมใครมีโปรแกรม แบ่งปันแบ่งปันนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ พอดีใช้ Windows 10 แล้วแบบ หายากมากเลยนะครับอะไรก็ ใช้ไม่ได้นะครับใครมีก็ แบ่งปันครับ ฝากอีกหน่อยนึงแล้วกันเรื่อง ชุดนี้ก็ บวก7บวก8บวก9บวก10ได้แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ Zone4 ครับยังไงก็ขอบคุณครับ